เอ่อขายปลาร้านักร้องทุ่ง
เออ ก๊อฟ
พี่เอ่อ
ไม่ใช่ก๊อฟก๊อฟแล้วก็
ไม้
เออ
ไม้อะไร
ไม้พิชรัตน์ไม้พิรมพรไม้
ชื่อมีสองพยางค์
ก๊อฟไม้
เออ
เออแต่
ชื่อ
ไม
ว่า
จริงอะ
เคิล
ไม้
ไมอะไรอะไร
ไม้พิรัต
ไม้อะไรไม้อะไร
อ่าบิวกิ้นแล้วอะไร ที่เขาเป็นแฟนกันอะ
เป็นคู่จิ้นกับบิวกิน
ชื่ออะไรอ่ะมันชื่ออะไร
ที่เกาะอะไรเกาะอะไรเกาะอะไร
พีพี
เออ
เออ
แล้วก็แฟนพี่เต๋อแฟนเต๋อแฟนพี่เต๋อที่เล่น
แฟนแฟนพี่เต๋อ
อ่ะ
พี่พี่มากนางเอกพี่มาก
เอ่อใหม่ดาวิกา
เออแล้วก็เลี้ยงส่งให้ความ
โซคูโจ๊กโซคู
อะไร เออ
เออ
แล้วก็ที่กระเทยเธอเที่ยวไทย
เออป้ายายยาย
ยาย
อ่า
ยาย
ป้าเออ
ยาย
ยายปอมพี่ปอมแปม
ปอมแปมถูกต้อง
เออ เอ่อโอมาธนากะไรแม่มา
เอกชัยไม่ใช่
เออถูกแล้ว
เอกชัยศรีวิชัย
เออ
เออ
เออแล้วก็เออนางเอกช่อง
เป็นนางเป็นเป็นนางแบบด้วย
นางแบบอ่ะ
เอแล้วก็
บี
เออ
บีพีรพัฒน์บีบีบีน้ำทิพย์
ไม่ใช่เป็นนางแบบ
เออ
เออ
เออให้ไม่ใช่หัวใจแฟนแพตตี้แฟนแพตตี้
เพิ่งเพิ่งขอเพิ่งขอแพตตี้แต่งงานเพิ่งขอแต่
แฟนแพตตี้พี่แดนวรเดวรวอะไรอะไรวะวรเวทวรเดช
เออ
อ่ะวรเวทได้ไป
วรเวท
เออ
เออหัวฟูฟูเป็นนักวิทยาศาสตร์ฉลาดที่สุด
เนี่ยเสื้อเนี่ยเสื้อเนี่ยเสื้อพี่ป๋อง
อัม ไอน์สไตน์อัลเบิร์ตอัลเบิร์ตไอน์สไตน์
เออ
เออได้อ่ะ
เออ แล้วก็เออ
ใครอะ
ไอ้ที่สุริโยไทย
สุริโยไทย
นี่อะไร ข้ามยากไปรู้ข้ามข้าม
ตำรวจอาเบะ ข้ามค่ะข้าม
ข้ามพูดข้ามสิ เออ แฟน
โอ้โห ไอ้ไอ้ไอ้คนที่ลุ้นกว่าเธอคือไอ้ไอ้แจ็คเอ้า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 นั่น
ใกล้นะใกล้นะ
พยายามจะทำเวลาละ
ตั้งใจจัดอ่ะเอาใจช่วยอ่ะ
เขารักเขารักเขารักเขาชอบเขาชอบเขาชอบ
ห้าม อันนี้ มาทางนี้ฮะคุณแจ็คกับชิปปี้
ชอบน้อง
พลาดน้ำปลาร้าข้อเดียว
มาที่นมบอล ไม้ไม้พิรัตอันนี้
ไม่พิชรัตน์
ที่ร้องเพลงแล้วขายน้ำปลาร้า นั่นไม้พิรมพร
คุณอ่านไม่ออกเหรอ
เห็นเขาไหม
อ่านไม่ออกเหรอ
เห็นเขาไม้ก่อน
เห็นคำว่าไม้ไปก่อนละอ่ะ
กูขายปลาร้าก่อนเลย
นะฮะ